อ่ะวันนี้มาดูคันนี้กันนะครับคันนี้เป็นตัวหัวลากสิบล้อนะครับตัวนี้แปลงหน้าเครื่อง พี สิบเอ็ด เนาะตัวนี้ผมเปลี่ยนช่วงล่างไปทั้งหมดละก็ยางใหม่เป็นมิชลินเลยนะคันนี้ก็ ถ้าใครสนใจนะมาดูรีวิวคันนี้กันดีกว่านะครับ อ่ะก็มารีวิวคันนี้กันดีกว่าครับอ่าตัวนี้เป็นตัว Hino เจ็ดร้อยที่แปลงหน้าเป็นตัว New Profia เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ให้ดูกันคร่าวๆสำหรับตัวรถนะครับ อันนี้เป็นสิบล้อหัวลากเนาะแล้วก็มีหมวกมาเรียบร้อยนะครับตัวนี้เครื่อง พี สิบเอ็ด ซี เกียร์เป็นเจ็ดเกียร์ธรรมดานะครับช่วงล่างผมเปลี่ยนเป็นตัวสิบน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับให้ดูนะช่วงล่างทั้งหมดก็เป็นแหนบ หน้าแหนบหลังสองเพลาทั้งหมดแล้วนะครับตัวชุดบังโกลผมทำเป็นตัวของวิกเตอร์มาเลย ตัวแทนวิกเตอร์แล้วก็ตัวเก็บยางอะไหล่ข้างบนเนี่ยหรือตัวชุดลมต่างๆชุดพื้นด้านบนนี่ก็เป็นของวิกเตอร์นะตัวกันหมาชุดเนี่ยเป็นของฮีโน่วิกเตอร์บ้านเราหมดเลยนะครับก็ตัวนี้มาเป็นเครื่อง พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบแรงม้าเจ็ดเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็หมวกเขามีปีกตรงนี้ด้วยนี่มีปีกด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เก็บเรียบร้อยทำเป็นรถหัวลากเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาดูคร่าวๆเนอะให้ดูยางกันดีกว่านี่ตัวนี้เป็นยางเป็น สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับยางเป็นมิชลินนะนี่ ยางไทยเลยยางมิชลิน นี่ ยางมิชลิน X Multi นะครับตัวนี้เป็นยางใหม่เลยนะครับทั้งหมดสิบเส้นเลยอ่า แล้วก็ตัวนี้ถ้าใครต้องการประหยัดเนาะแล้วได้รถที่สวยงามรถสภาพพร้อมใช้เลยนะครับก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ อ่าให้ดูตัวช่วงล่างด้านหลังอีกนิดนึงดีกันดีกว่าเนาะ อ่า อ่ะตรงนี้เป็นช่วงล่างของคันนี้เนาะ อ่า นี่ช่วงล่างของคันนี้เบรกมาเป็นเบรกลมหมดแล้วคัสซีเก็บรายละเอียดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเก็บยิงทรายทำสีคัสซีทำสีหัวใหม่แปลงหน้าเป็นตัว New Profia เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ให้ดูกันต่อ อ่าเดี๋ยวเราย้อนมารายละเอียดกับตัวด้านหน้าของตัวรถกันดีกว่านะครับตัวนี้เป็นตัวที่แปลงหน้าเป็นตัว New Profia เรียบร้อยนะครับอ่าให้ดู ตัวด้านบนของตัวรถนะอ่า แล้วก็มาดูในส่วนของกันชนเปลี่ยนไฟเป็นตัวไฟเป็น New Profia ด้วยนะครับตัวนี้เป็นไฟนอกนะไม่ได้ใช้ไฟไฟบ้านเราเนาะอ่า ตรงนี้สามารถเหยียบได้นะครับนี่ สามารถเหยียบได้อ่าธรรมดาตรงนี้เขาจะใส่เป็นไฟกันเพื่อกันการเหยียบ เพื่อกันไม่ให้เหยียบกันเนาะแต่อันนี้ผมทำให้เหยียบได้เหยียบขึ้นได้นะครับ อ่าต่อมาเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของภายในของตัวรถคันนี้กันดีกว่า อ่ะนี่ผมพามาดูในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันดีกว่านะครับนี่ อันนี้เป็นบนหลังคาของเขาเนาะตัวเกะก็มาครบถ้วนนะครับผ้าหลังคาอะไรยังโอเคอยู่เลยอ่ะ อ่ะต่อมาเรามาดูภายในกันนี่ภายในสำหรับคันนี้เนาะ อ่าภายใน คันนี้นะครับอันนี้ติดจอ Android ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเบาฟุ้งด้วยเป็นยี่ห้อค่อนข้างดีนะครับตัวนี้เครื่อง พี พี ที อ่าตัวนี้เป็นเครื่อง พี สิบเอ็ด ซี นะครับยังเป็นตัวยูโรสี่อยู่นะครับยังไม่ใช่ตัวยูโรห้านะครับก็จะยังไม่ใช่ตัวคอนโซลที่เป็นสีดำนะครับแต่ผมเปลี่ยนช่วงล่างเป็นตัวสิบน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เป็นก็เป็นเจ็ดเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้พิเศษนะกระจกปรับไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่ กระจก ตรงนี้ครับปรับไฟฟ้าด้วยดูจากตรงไหนนี่เขาจะมีสวิตช์ปรับ กระจก ถ้าใครเคยเห็นจะใช้เหมือนกันแทบจะทุกยี่ห้อเลยนะนี่สามารถปรับไปซ้ายซ้ายขวาได้ ปรับซ้ายขวาแล้วก็สามารถกดปรับกระจกได้นะครับตัวนี้สามารถปรับกระจกไฟฟ้าได้พับได้ปรับบานกระจกได้นะครับจะปรับได้จากปรับได้แค่บานนี้เนาะด้านซ้ายแล้วก็ ทางฝั่งนี้ที่เป็นทางขวานะครับที่ปรับเป็นไฟฟ้าได้เนาะ อ่า อันนี้ให้ดูสภาพโดยรวมของตัวหัวคันนี้นะครับ นี่ โอเค ก็อันนี้เป็นคันหนึ่งนะครับในส่วนของที่ขายอยู่ใน เต็นท์เรานะครับหน้าร้านเรานะครับก็ยังไงถ้าใครหารถเกี่ยวกับรถรถญี่ปุ่นเนาะก็ติดต่อได้นะครับที่บริษัทเฮี้ยงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผมขอบคุณครับ